ที่นี่คือธนาคารกลางของรัฐสถานที่ที่ธนบัตรเก่ามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ถูกนำมาทำลายทิ้งในทุกๆวัน และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เอมี่เข้ามาทำงานในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด ทันทีที่ได้เห็นภาพเงินสดเป็นปึกๆ ถูกส่งเข้าไปในเครื่องทำลาย และถูกย่อยเป็นเศษเล็กเศษน้อยภายในไม่กี่วินาที เธอก็ถึงกับอึ้งไปเลย ภาพที่เห็นทำให้แผนการปล้นสุดสมบูรณ์แบบเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของเธอ แต่การจะขโมยเงินจากธนาคารกลางแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่นี่มีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกซอกทุกมุม ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกไว้ทั้งหมด แถมยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นเข้มงวดถึงขนาดที่ว่าหากมีพนักงานคนไหนใช้เวลาในห้องน้ำนานกว่าปกติเพียงเล็กน้อย ก็จะตกเป็นที่น่าสงสัยทันที การปล้นครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สำหรับเอมี่แล้วการต้องทนอยู่กับความยากจนนั้นมันสาหัสยิ่งกว่า ผู้ช่วยของเธอในภารกิจนี้ก็คือลิซ่าเพื่อนเก่าของเธอ ซึ่งทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งนี้เช่นกัน พอถึงตอนเย็นทันทีที่หมดกะเอมี่ก็ตรงไปที่ร้านขายของทันที ที่นั่นเธอได้ซื้อกุญแจปลอมอันหนึ่ง ซึ่งหน้าตาเหมือนกับกุญแจของจริงที่ใช้ล็อกกล่องเงินสดของธนาคารไม่มีผิด วันต่อมาเอมี่ทำทีเป็นเข้าไปทำความสะอาด แล้วค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าใกล้กล่องเงินสดทุกท่าทางเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้กล้องวงจรปิดจับพิรุธได้ เมื่อได้จังหวะเหมาะเธอก็ปลดล็อกกุญแจของจริงออก แล้วสวมกุญแจปลอมของเธอเข้าไปแทนที่อย่างแนบเนียน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่สงสัยอะไรเลยแม้แต่น้อย เพราะทุกอย่างที่เห็นในกล้องดูเป็นปกติดี ก่อนจะเดินออกมาเอมี่ได้จดหมายเลขของกล่องใบนั้นไว้ แล้วส่งต่อให้กับลิซ่า เนื่องจากลิซ่ามีหน้าที่ขนย้ายกล่องเงินสดอยู่แล้ว เธอจึงค่อยๆ ลากกล่องใบนั้นขึ้นไปที่ชั้น สาม ขณะที่กำลังรอลิฟต์เธอล้วงกุญแจออกจากกระเป๋า แล้วไขเข้าไปในแม่กุญแจเพื่อเปิดมันออก เธอรีบหยิบธนบัตรเก่าออกมาอย่างรวดเร็วและหลบกล้องด้วย แล้วนำไปซ่อนไว้ในถังขยะที่ตั้งอยู่ด้านหลัง ภายในเวลาไม่กี่นาทีลิฟต์ก็มาถึง ซึ่งตอนนั้นลิซ่าได้เงินออกมาเป็นจำนวนมากแล้ว เธอรีบปิดกล่องและใช้กุญแจปลอมล็อกมันไว้อย่างเดิม ด้วยวิธีนี้ทั้งสองคนก็สามารถขโมยเงินไปได้ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงมือ แล้วคุณคิดว่าพวกเธอจะหยุดแค่นี้ หรือจะเดินหน้าปล้นต่อ